คณิตศาสตร์ ภูมิศาสตร์ เอาล่ะ หนังสือครบทุกเล่มแล้ว อรุณสวัสดิ์เซินชิว ถ้าหากคุณสามารถเปลี่ยนเป็นมนุษย์จริงและไปโรงเรียนได้ อย่างน้อยฉันก็จะรู้จักคนรอบตัว รอจนกว่าฉันจะถึงบ้านนะ ฉันจะวาดเสื้อตัวใหม่ให้คุณ แล้วเจอกัน คาบพละ เมื่อฉันยังเด็กจนถึงตอนนี้ฉันเกลียดวิชาพละมากที่สุด เพราะฉันนั้นมีความโดดเด่นน้อยกว่าในห้องเรียน ในสนามมันดูวังเวงเป็นพิเศษ ฉันจำได้ว่าเธอชื่อถงเย่ซุน เธออยากเล่นกับพวกเราไหม โอ้ ฉันจำเธอได้ ชื่อของเธอจำง่าย เธออยากเล่นแบดมินตันกับเราไหม ผู้หญิงคนนั้นคือหลินซีและเพื่อนๆของเธอ อย่าเล่นกับเธอ ไม่งั้นพวกเราจะไม่เล่นกับเธอ ใช่ เธอจะเลือกใคร เรา ลืมมันไปเถอะ ฉันขอโทษนะ วันนี้ฉันรู้สึกไม่ค่อยดี โอ้ จริงเหรอ ถ้าอย่างนั้นพักผ่อนให้ดีๆล่ะ งั้นเราไปขอให้คนอื่นเล่นด้วยก็ได้ ไปเล่นตรงนั้นกันเถอะ ลืมมันไปเถอะ ฉันจะเป็นคนที่ถูกไล่ออกมาเสมอ ไม่มีใครอยู่ ฉันจะอยู่ที่นี่จนจบคาบนี้ เงียบมาก เขาคนนั้น ท้องฟ้าสีฟ้าจริงๆ กินอะไรดีหลังเลิกเรียนนะ ของขวัญวันเกิดจากพ่อแม่ของฉันดูเหมือนจะมาเร็วๆนี้ ต้องหาเวลาไปเอาซะแล้ว ลม ที่คาดผมของฉัน มันตกลงไปในสระแล้ว
อันตราย เธอไม่เป็นอะไรใช่ไหม นี่
ขอบคุณ ที่
มันอันตรายนะ เข้าใจไหม อย่าทำแบบนั้นอีกนะ
ผู้ชายคนนี้ เขาดูเหมือนคนที่ฉันวาดเป๊ะ พูดถึงใคร คุณเป็นใคร
ฉัน เธอไม่ได้ให้ฉันมาที่นี่หรอ
อะไรนะ
ตอนที่เธอไปโรงเรียน เธอให้ฉันไปกับเธอจำได้ไหม
เอ๊ะ แต่ฉันไม่รู้จักคุณด้วยซ้ำ เมื่อไหร่
เมื่อเช้านี้ เธอบอกฉันว่า ถ้าหากคุณสามารถเปลี่ยนเป็นมนุษย์จริงและไปโรงเรียนได้
ถ้าหากคุณสามารถเปลี่ยนเป็นมนุษย์จริงและไปโรงเรียนได้อย่างน้อยฉันก็จะรู้จักคนรอบตัว
อย่างน้อยฉันก็จะรู้จักคนรอบตัว
กำลังทบทวน เซินชิว
ตอนนี้เธอเท่านั้นที่รู้จักฉัน ฉันผิดหวังนิดหน่อยนะ
ค้างต่อเนื่อง
ฉันทำให้เธอตกใจไหมนะ
ทำยังไง เรื่องแบบนี้เกิดขึ้น